กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้ครับเราจะมาอธิบายนะครับผมนะเกี่ยวกับสกิลเร่งค่าคอร์สนะครับ ทุกครั้งครับผมที่เวลาเราจะกดใช้สกิลของนักเรียนครับผมทุกครั้งก็จะต้องมีการจ่ายค่าคอร์สกันทุกทีเลยนะทำให้ครับผมนะการมีสกิลเร่งค่าคอร์สจะส่งผลทำให้เราออกสกิลได้ไวขึ้นนะครับนะคลิปนี้ก็จะมาอธิบายครับผมว่าสกิลเร่งค่าคอร์สเนี่ยใช้ยังไงนะครับนะและมีตัวละครตัวไหนครับที่มีสกิลนี้กันบ้างนะครับนะและตัวละครตัวไหนสกิลไม่ทับกันบ้างคลิปนี้จะมาอธิบายให้เช่นเดิมนะครับและแน่นอนครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปอธิบายครับผมเกี่ยวกับสกิลเร่งค่าคอร์สนะครับนะผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนของการฟื้นฟูค่าคอร์สกันก่อนดีกว่านะครับนะโดยทุกคนครับผมหรือนักเรียนนะก็จะมีค่าฟื้นฟูค่าคอร์สอยู่แล้วนะครับนะอยู่ที่คนละ 700 ครับผมเป็นค่ามาตรฐานเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครนักเรียน striker นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของนักเรียนสาย special ครับทุกคนก็จะมีนะครับผมนะอยู่ที่ 700 เป็นมาตรฐานครับค่าตรงส่วนนี้จะไม่สามารถเพิ่มได้นะครับนะหรือลดได้นะครับนะ พูดง่ายก็คือไม่มีความสามารถอะไรครับผมนะที่มีการใส่และได้ตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนอกจากสกิลของนักเรียนที่เป็นการ buff ขึ้นมาเท่านั้นนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าเมื่อเรามีการจัดทีมครับนะและเรามีการใส่ตัวละครนักเรียนเยอะขึ้นนะครับผมนะก็จะส่งผลทำให้ค่าคอร์สของเราฟื้นฟูเยอะขึ้นตามจำนวนนักเรียนอยู่ในสนามนะครับนะหรือนักเรียนอยู่ในทีมแล้วกันนะครับนะ และเช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดนักเรียนของเราพลาดท่ากลับขึ้นฮอนะครับผมนะก็แปลว่าค่าคอร์สของเราตรงส่วนนี้ก็จะหายไปด้วยนะดังนั้นเราต้องพยายามครับผม control นักเรียนครับผมไม่ให้กลับขึ้นฮอนะครับนะคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ ทีนี้ครับผมมันก็จะมีนักเรียนบางจำพวกนะครับนะที่มีเอฟเฟกต์ครับผมส่งผลทำให้ค่าคอร์สของเรานะครับตรงส่วนนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะมีนักเรียนคนไหนบ้างนะครับนะคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันแบบทีเดียวจบเลย เริ่มต้นครับผมนะจากการที่นักเรียนคนไหนมีสกิลเร่งค่าคอร์สบ้างจะมีตามนี้เลยครับ นะครับนะ หลักๆครับผมนะ ในส่วนของสกิลรองนะครับผมหรือเป็นตัวละคร special ณปัจจุบันนี้นะครับนะก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับนะก็จะมีตัวของชิโรโกะว่ายน้ำนะครับผมคิซากิครับนะฮารุกะปีใหม่ฮิมารินะครับโดย 4 ตัวละครนี้ครับผมนะจะเป็น 4 ตัวละครที่มีสกิลเร่งค่าคอร์สเป็นผลของสกิลรองเป็นหลักนะครับนะตรงส่วนนี้แหละนะครับผมมันก็ส่งผลให้ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครตัวนี้อยู่ในทีมเดียวกันสกิลจะเกิดทับกันขึ้นมาเวลาจัดทีมครับผมเราจึงไม่ควรเอา 4 ตัวละครตัวนี้อยู่ในทีมเดียวกันเป็นอันขาดนะครับนะ นะต่อมาครับผมก็จะเป็นพวก skill ที่มีการเรียกค่า cost buff ให้กับตัวเองนะครับนะปัจจุบันครับผมนะก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ปัจจุบันนี้หมายถึงเซิร์ฟ Japan นะ ถ้าเป็นของเซิร์ฟในส่วนของglobal นะครับผมนะก็จะขาดแค่ตัวของ CR ตัวเดียวนะ กับตัวของคิสกิครับผมที่ยังไม่เข้าแต่คิสกิใกล้เข้าแล้วล่ะนะ เข้าประมาณเดือนมีนากว่าๆส่วน CR นะครับอันนี้คงต้องนานนิดนึงนะประมาณเดือน 7อ่ะโอเคครับ พอเริ่มที่ตัวของโฮชิโนะก่อนนะครับโฮชิโนะครับผมจะสามารถเร่งค่าคอร์สตัวเองได้ครับ เมื่อมีการกดใช้ EX skill นะครับนะเมื่อโฮชิโนะกดใช้ EX skill ปุ๊บน้องแกก็จะทำการ buff ในส่วนของการเร่งค่าคอร์สของน้องแกทันทีนะทำให้ค่าคอร์สของน้องแกเยอะขึ้น และถ้าเกิดเรามาใช้ครับผมกับตัวละครที่เป็นในส่วนของ special ตัวส่วนนี้ด้วย ค่าคอร์สครับผมของโฮชิโนะก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีกนะ ต่อมานะครับผมตัวของ CR ครับผม CR จะช่วยในเรื่องของการลดค่าคอร์สให้กับเป้าหมายของ EX ของเรา 1 คนนะครับนะเพียงแต่ว่าเมื่อมีการกดใช้ skill EX ของน้องแกน้องแกจะมีการ buff นะครับผมนะทำให้น้องแกมีค่าฟื้นฟูค่าคอร์สที่ไวขึ้นครับนะถือว่าเป็นตัวละครตัวนึงที่ดีมากเลย ต่อมาครับผมเชลโน่ครับผมนะเชลโน่นี่คือจะแตกต่างกับชาวบ้านนิดนึงนะครับนะก็คือน้องแกครับผมแค่ใส่ทีมปุ๊บน้องแกก็จะมีค่าคอร์สครับผมสูงขึ้นมากกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการใส่ตัวละครนักเรียนของเลวิเทอร์นะครับผมไปในทีมอีกทีหนึ่งค่าคอร์สของน้องแกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนะแต่ตรงนี้ส่วนนี้ก็ต้องดูด้วยครับว่าเลวิเทอร์ตัวส่วนนี้มันสามารถใช้งานได้ไหมไม่ใช่ว่าเอาแค่เป็นเลวิเทอร์ใส่มาอาจจะส่งผลครับผมทำให้เราเล่นยากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ อย่างน้อยครับผมนะแค่มีน้องแกในทีมครับผมค่าคอร์สน้องแกก็เยอะกว่าชาวบ้านแล้วล่ะ ต่อมานะครับผมฮิฟูมิครับฮิฟูมิเนี่ยจะเป็นตัวละครครับผมนะที่ได้จากการเล่นค่าคอร์สเมื่อเราใช้ตัวของเปโรซิล่านะครับนะขอให้ผมโยนเปโรนะครับนะโยนเปโรตุ๊กตาเปโรไปปุ๊บเนี่ยน้องแกก็จะได้ในเรื่องของการเร่งฟื้นฟูค่าคอร์สขึ้นมาทันที เพียงแต่ว่าตัวของน้องแกครับผมนะ buff แค่5วิเองครับนะแต่5วิตรงส่วนนี้ถือว่า แรงมากนะ สุดท้ายครับผมก็คือตัวของมิยาโกะว่ายน้ำนะครับมิยาโกะว่ายน้ำครับผมจะสามารถได้ buff เลขค่าคอร์สได้นะครับผมก็คือเมื่อน้องแกกด ต้องบอกว่าหลบนะครับผมนะหลบการโจมตีได้ถึง 50 ครั้งนะก็ทำการ buff ให้กับตัวเองทันที ซึ่งเงื่อนไขครับผมอาจจะยุ่งยากที่สุดนะในเรื่องของการใช้งาน เพราะว่าต้องรอศัตรูโจมตีมานะถ้าเกิดศัตรูไม่มีเยอะพอนะครับผมน้องแกก็จะ ได้ buff ตรงส่วนนี้ลำบากนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานนะครับผมนะเราก็ไล่ตามนี้เลยครับโฮชิโนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายสุดแล้วนะครับนะเพราะว่านอกจากการที่น้องจะมีเลขค่าคอร์สแล้วน้องแกยัง buff นะครับผม attack กับ buff ในส่วนของกระสุนแดงให้ด้วยนะครับนะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ ใช้กับทีมทั่วไปได้ดีเลย ตัวของเซอาครับนะก็เป็นตัวละครที่ลดค่าคอร์สนะถือว่า ลดค่าคอร์ส EX ได้ถึงครึ่งหนึ่งนะครับผมนะแถม EX ของคนที่ได้ในไปเนี่ยก็สามารถลดได้ถึง 2 ครั้งนะครับนะทำให้ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวนึงที่ดีมากเช่นเดียวกัน แล้วก็มาต่อที่ตัวของเชลโน่ครับนะอันนี้ก็อย่างที่เห็นอยู่ก็แค่ใส่ทีมก็ติดแล้วนะครับดังนั้น 3 ตัวละครตัวนี้จึงเป็นตัวละครที่เร่งค่าคอร์สที่ง่ายนะครับนะ และแน่นอนครับผมว่าหากเราใส่ 3 ตัวละครนี้อยู่ด้วยกันนะครับนะแล้วก็ตามด้วยตัวของ special พวกนี้ค่าคอร์สของเราก็จะกระฉูดเป็นพิเศษเลยครับ ส่วนฮิฟูมินะครับผมนะอันนี้อาจจะใช้งานยากนิดนึงต้องมีเงื่อนไขครับผมนะเพราะว่าเฮ้ยเราต้องมีคอนเทนต์ครับผมให้น้องแกใช้นะ เพื่อจะได้ปาเปโรได้ให้มันคุ้มค่านิดนึง และก็สุดท้ายครับผมใช้ยากสุดก็คือจะเป็นตัวของมิยาโกะว่ายน้ำนะครับนะที่ต้องรอนะครับในส่วนของการหลบนะ นี่พวกนี้ครับผมนะพวกนี้จะ skill ไม่ทับกันนะครับนะเราจึงสามารถเอาไปยุกครับผมใช้กับพวกตัวละครสายทีม special ของเราได้ตามไปเลยนะครับ เอาละครับผมนอกจากตัวละครเร่งค่าคอร์สแล้วนะครับนะก็จะมีนักเรียนบางคนครับผมนะที่จะมีการเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของการที่ได้รับค่าคอร์สเพิ่มขึ้นหรือลดค่าคอร์สเพิ่มขึ้นนะก็อย่างเช่นตัวของชิโรโกะนะครับนะที่มี skill พื้นฐานครับที่ช่วยในเรื่องของการลดการใช้ skill นะครับผม1แต้มนะครับนะแต่ตรงนี้จะใช้ได้แค่1ครั้งต่อการต่อสู้นะก็ทำให้ช่วงต้นเกมของเราครับผมสามารถ run skill ได้ง่ายขึ้น และอย่างเช่นต่อมาครับผมตัวของชุนนะครับนะชุนเนี่ยเริ่มต้นนะครับผมนะก็จะได้ในส่วนของค่าคอร์สเพิ่มขึ้นมานะครับผม 3.8 แต้มนะครับนะก็ทำให้เราส่วนนี้เล่นง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน นะ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นครับผมนะที่มีเกี่ยวกับการได้ค่าคอร์สนะครับนั่นก็คือตัวของน้องอาซึนะนะครับนะอาซึนะบันนี่เกิลนะครับอาซึนะบันนี่เกิลครับผมนะเมื่อเราได้ของรักมานะครับนะ ของรักขึ้นมาครับก็จะได้เรื่องของการเพิ่มค่าโจมตีนะครับนะแล้วก็ เมื่อมีการใช้ skill ครับผมก็จะได้แต้มคืนมานะครับนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าอันเนี้ยไม่ใช่เป็นการเล่นค่าคอร์สนะมันเหมือนกับประมาณว่าจ่ายแล้วได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาครับก็คือเราต้องมีการออก skill นะครับผมนะแล้วถึงจะได้ค่าคอร์สเพิ่มขึ้นมาดังนั้นตรงส่วนนี้ก็ถือว่า ก็พอจะใช้ได้ดีขึ้นมานิดนึงครับแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าลำบากใจในการใช้งานอยู่ดี หลักๆครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับนะอาจจะมีตัวละครนักเรียนบางคนครับผมนะที่มีการอัพขึ้นมานะครับผมหรือกับ level skill ขึ้นมาแล้วจะได้ในเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็พอมีอยู่นะ ก็อย่างเช่นตัวของน้องอิโรฮะนะครับนะอิโรฮะเนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นนะครับนะค่าคอร์สน้องแกจะแพงมากเลยก็คือค่าคอร์ส8นะครับนะแต่ถ้าเกิดเราอัพเลเวลเต็มเป็นเลเวล5ครับผมค่าคอร์สน้องแกก็จะเหลือ6นะตรงนี้ก็มีผลเช่นเดียวกัน โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผมนะในส่วนของ กิวเร่งค่าคอร์สนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเราศึกษาครับผมมากขึ้นนะและก็มีการจับทีมที่ดีครับนะจะทำให้ค่าคอร์สของเราไวขึ้นมาก และก็ทำให้เราเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้นะหากมีข้อมูลสงสัยตรงส่วนไหนก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ผมHotspringCatขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ